サポート部分、シールドは持たない。あなたたちもここ任せ。あなたたち早く。
通信が切れたわ。
戻るのか。
โดนอะไรไปอะ
言っておくが、あれは終末銃。レギオンの対天体兵器だ。
この宇宙ステーションを建てたのはヘルタよ。絶滅大君が手を出してこない限り、ここは安全だわ。
でもうちらがこのまま逃げるわけにはいかないでしょ。
終末銃は軽々とシールドを引き裂いているし、今はミス・ヘルタもいない。反物質レギオンにとってここの防御システムはあまりに脆弱だ。レギオンにはアイウォーン・ナヌークの祝福がある。それに準備も整えてきているはずだ。ここの人たちでは守りきれない。
だからこそ私たちは必ずここを離れなければならない。それも彼女を連れてね。
ん？なるほど。彼女は重要な存在なんだな。
มั้ง
彼女は突破口なのよ。もちろん私の勘違いってこともあるけど。
そうか、わかった。次は何をすればいい？
ここはメンテナンス課のスタッフが働くサポート部分で、最寄りのホームに行けるようになってるの。そこでベルトと合流しましょう。
幼児ちゃん？幼児ちゃんが来てるの？列車に残ってたんじゃなかったっけ？
俺たちの行動は星球列車のメーターに瞬時に記録されてる。
เวลนี่อยู่ในฮองไก3เนี่ยนะ
宇宙ステーションでこれだけの騒ぎが起きていれば、ベルトさんも嫌でも気がつくだろう。
ええ、私が保証するわ。あんたたちの幼おじちゃんは今頃こっちに向かってる最中だってね。今なら終末銃さえ何とかすればいいけど、もし壊滅の指令まで来たら。
ฉันคงรับมือไม่ไหวหรอก
まずはここを離れましょう。その後でちゃんと説明してあげるわ。
เลเวล4โอเคเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอันนี้เป็นที่ฮิวใช่ไหม Space Anchor ไม่ทำลายไปตรงนี้เปิดได้ใช่ไหมเอาเปิดไม่ได้อ๋อสวัสดีนายไม่แน่เฮ้ยไม่นะจุดอ่อนเพียบเลยตีเข้าเนื้อสบายอะ
うちの出番。
ฮิเมโกะสามารถใช้การโจมตีต่อเนื่องในระหว่างการต่อสู้ได้ ทุกครั้งที่ฝ่ายตัวเองสร้างการทำลายจุดอ่อนฮิเมโกะจะใช้พลังงานสะสม ทีนี้ให้เรา
どうしたの？怖くなっちゃった？
โจมตีใส่เนี่ยกันปุ๊บปุ้ม
即戦即決でいこう。
ทีนี้ให้เราโจมตีแบบกระจายกดตัวไหนตัว E อย่างนี้ ตุ้มอ่ะ เมื่อชาร์จพลังงานถึง3หน่วยฮิเมโกะจะสามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้ทันที
逃がさないわ。
โอ้ย
どんな隙も見逃さない。
ไหนเรามาลองโบเนียกันหน่อยสิ ตูม
ちゃんと直さないと。
ฮะ อะไรทำไมบางจัง เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้นี่บางอะเงยบาง ตีแบบกระจาย ตุ้มตุ้ม
やっ。
ตุ้ม เอ้ย
痛くも痒くもない。
เราสามารถใช้สนับสนุนได้ด้วยนะแต่เราใช้โจมตีไปแล้วกันแบบนี้โอเค ไอ้นี่ก็ทีเดียวตายเรียบร้อย
ついてないね。自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
ตรงนี้ไปไม่ได้ เงามืดที่ไม่เคยจางหายกำจัดอุปสรรคและเดินหน้าต่อว่าอย่างไง
出口はあっちだけど、どうやって行けばいいの？
อะไรทำลายได้ก็ทำลายไปนะอย่างนี้นี่แน่เฮ้ยเดี๋ยว
いや。
ไปดู อ๋อไอ้นั่น โอเคเราเข้าไปตีได้เลยนะแบบนี้
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
เมื่อกี้เล่นซะมิสกิเกือบตายนะแล้วก็ตรงนี้มีกล่องแล้วมาเปิดได้
いい感じ。はっ。いや。
ฟื้นฟูเราฟื้นฟูให้มิสกิได้ไหม
あと少し。
โอเคได้
あと少し。
เอาไป โอเคครึ่งหลอดน่าจะโอเค อ๋อ บนสะพานแรงดัน เดี๋ยวกดอ่านหน่อยแล้วกัน สะพานแรงดันจะมี2สีคือสีส้มและน้ำเงินใช้อุปกรณ์ควบคุมเพื่อเปลี่ยนเส้นทางที่แสดงผลในปัจจุบันให้นำไปสู่ ให้นำไปสู่สถานที่ที่ไม่คาดคิด เดี๋ยวนะมันมี2หน้าไปนึงเอากดผิดเฮ้ย เดี๋ยวไปนึง เปลี่ยนใหม่โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปอ่านอีกหน้าหนึ่งเมื่อกี้มันมี2หน้า เอาไปไหนแล้วหาย สะพานแรงดันสะพานแรงดัน นี่ไง ในแต่ละครั้งจะสามารถเปิดได้เพียงสีเดียวเท่านั้นอ๋อ ก็แค่นี้เองนี่หว่าปะโถเอ้ย ว่าแต่ตรงนี้เราเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ชึบ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วทางก็จะเปิดตรงนี้ให้เราสามารถเดินเข้าไปได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสายลับซ่อนอยู่แล้วก็เข้าไปตีเลย นิ่มจัด เอ๊ะเดี๋ยวนะ กลอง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  อันนี้อะไรเอ่ย นำทางเหรอ โอ้
いや。
ย นึกว่าตีได้ เดี๋ยว อันนี้อะไร อ๋อ สเปนแอนเชอร์ เลือดเราเต็มหรือยัง โอเค เต็มละ อะไรทำอะไรได้ทำไป ศัตรูสุดแกร่ง
対処法を考えよう。
ให้เราหนีใช่ไหม อย่ามายุ่ง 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 เอ้ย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 อ่านด้วย ในขณะสำรวจบางครั้งก็จะต้องพบกับศัตรูสุดแข็งแกร่ง เอาชนะพวกมันเพื่อรับรางวัลมากมาย จะบ้าละ ตอนนี้เลเวลเรายิ่งไม่มีอยู่ แต่ตัวนั้นมันไม่น่าใช่ศัตรูสุดแกร่งนะ น่าจะเข้าไปสู้ได้ ใช่เลย คราวนี้เราจะลองใช้มิสกิเข้าไปยิงมั่งนะ
これ。
ตุ้ม เดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นอะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงเป็นไง บทเพลงแห่งน้ำแข็งและเปลวไฟ
うち今回は足を引っ張ってないでしょ。
Achievement นะ โอเค หวานหวาน โปรไฟล์เราสามารถเปลี่ยนเป็นโบเนียได้ แต่ว่า ไม่เปลี่ยนดีกว่า อันนี้น่ารักกว่า ชึบ รีบไปที่ railway platform เร็วเข้า แล้วมันอยู่ไหนอะ
ホームが見えてきた。やったね。
อ๋อ
列車はまだ来ていないな。
きっと近くまで来てるって。うち目がいいから先に行って見てくるよ。
จนกว่าแสงสว่างจะพัดพา ไปรับ achievement อีก แง่
待て、美月！
え？
อุ้ยมังกร
終末獣、本当に追ってくるなんてね。
ほら、かかってこい。
みんな気をつけて。
เฮ้ย ได้บวกแล้ว นี่
戦闘は成功だ。
ไม่
やっ。
โอ้ยอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่แน่ ไอ้บ้าจบสักที
ミツキちゃん。旅立ちの時間よ。
これは。
さあ、あの終点
だ。
自らの意志であの結末にたどり着くと。その眼差し、すでに決まっている。
幼児ちゃん、この子。
もう大丈夫だ。場所を変えて話そう。
ここは宇宙ステーション。
起きたのか。無事で何よりだ。すでにレギオンの脅威は去った。安心していい。ああ、今回の侵入は突発的なものだったんだろう。レギオンは終末獣が倒れた後、すぐに撤退した。もう少し休んでおけ。ああ、それから、お前のビーコンアドレスを教えてくれないか。何かあればすぐに連絡する。それと、姫子さんがお前を探していた。後で彼女に会いに行ってくれ。
選択は思ってるほど手の届かないものじゃない。あ。うん。